เจอแล้วจ้า จ้า ทุกคนคิดว่าใช่ อีหลีจ้ะ ทุกคน อันนี้คือเห็ดอะไรเรามาลุ้นกัน โอ้ย ผึ้งหวาน แต่ทำไม โอ้ มันขึ้นไม่ได้ทุกคน เราต้องช่วยเขา โอ้ย ได้จ้ะ โอ้ ไม่ได้แล้วจ้ะ โอ้ เน่าแล้ว เจอแล้วจ้ะทุกคน มันอยู่ในรากไม้จะเอาได้ไหม เจอแล้วค่ะทุกคน วันนี้เจี๊ยบเอาหมดเลยจ้ะ ลูกเล็กเด็กแดง ไม่เหลือแล้วจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปเที่ยว 5 วัน จะไม่ได้เข้ามา 5 วัน เก็บหมดเลยจ้า นี่คือรอยมันจ้ะ จักอะไรมาเตะมัน โอ้ย งามซะด้วย เอาละจ้ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อที่เตะให้ล้ม แล้วจ้ะทุกคน นี่จ้ะ นี่จ้ะทุกคน ดอกหนึ่ง สองดอก สามดอก ทุกคนเห็นบ่จ้ะ จะบอกว่าเจี๊ยบลีลาก็บ่แม่นดอกเด้อจ้ะ ว่าเจี๊ยบถือกล้องมือนึง อันนี้ก็กำลังโผล่จ้ะ ถ้าหากว่าการทำคลิปของเจี๊ยบมันขัดหูขัดตาก็ขออภัยด้วยจ้ะ สองดอกหน่อยๆ มื้อนี้ตาลายตาหยังก็ขอโทษจ้ะ ถือกล้องมือหนึ่ง เก็บเห็ดมือหนึ่ง พ้อแล้วจ้า ดอกหนึ่ง มาดูจ้ะทุกคน มันคืออันนี้แม่นบ่ อีหลีจ้ะ เห็นแล้วจ้ะทุกคน ดอกนี่ ใหญ่มาก จะได้บ่ โอ้ย ขานิ่ม โอ้ พี่น้องเสียดายแท้ ขา นั่นอีกจะดอกนึง จ้า โอ้ย พี่น้องหัวหลุด โอ้ย ฉันคิดว่านี่คือเห็ดเหมือนเดิม นอนตะแคงเลยจ้ะพี่น้องขึ้น เจอแล้วค่ะทุกคน เจอแล้ว ตะปุตะปิ อันนี้เห็ดอะไรไม่รู้จ้ะทุกคน มาช่วยเจี๊ยบหาเห็ดนำกันเด้อจ้ะ อ๋อ เจอแล้วทุกคน ทุกคนเห็นเห็ดบ่ นั่น ตาลายอย่าว่าเจี๊ยบเด้อ เจี๊ยบอยากอ้าง เห็นบ่จ้ะทุกคน อันนั้นเห็ดแดงๆ เห็ดน้ำหมากบ่ บ่เก็บอะจ้ะ โอ้ย ขา อันนี้ขาแน่นมาก สวยมากจ้ะทุกคน โอ้ย เจอแล้วอีกดอกนึงแล้วจ้า แต่ขานิ่มๆ ไม่ทันหนอนตลอดเลย เจอแล้วค่ะทุกคน ได้หรือเปล่า โอ้ย ไม่ทันแล้วค่ะ ไม่ทันเจ้าที่เจ้าทางแล้ว เห็ดอีหยังจ้ะ เห็ดผึ้งแล้วจ้ะ มาอีหลีจ้ะ เจอแล้วค่ะ <laughs> เหมือนปลาถังกระจายเลย อ้วนตุกมุก หัวนิดเดียว เจอแล้วทุกคน นี่อีกทุกคน รากไม้ โอ้ย มันอยู่ตรงรากไม้พอดีจ้ะทุกคน โอ้ย เจอแล้วค่ะทุกคน น้องมาแอบใต้ต้นไม้ที่หัก โอ้ย โอ้ย เจ็บจ้า เจออีกแล้วจ้ะทุกคน สองดอก ทุกคน คิดว่าใช่ ต้องใช่แน่ๆ แต่เน่าแล้วแล้ว <laughs> หนึ่งดอก แล้วก็อีกหนึ่งดอก ขาวๆ เป็นราไหม จะกลับบ้านก็เจอแล้วจ้ะ ดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่งจ้ะ จ้ะ สองดอก จะออกก็ยังเจออยู่จ้ะ โอ้ย ส่วนนี้อีกดอกหนึ่ง เห็นแล้วก็อดไม่ได้เนาะจ้ะ ทุกคน จะกลับบ้านแล้ว โอ้ หัวหลุด